โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิป ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่ม Discord ของตัวเองมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้มีไว้เพื่อให้ทุกคนนะครับผมมาพูดคุยหรือแลกรถซื้อขายรถอะไรกันได้นะครับผม
และบางทีผมนำมาแจกรถด้วยนะครับผม มีแต่รถดีๆอ่ะอืม
สำหรับคนที่อยากเข้าเนี่ยผมสามารถกดลิงก์ได้คลิปนี้ได้เลย โอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปกันเลยเลยชุบ
โอเคเนี่ยผมกับท่านผู้ชมทุกท่านที่ผมเติร์ดและวันนี้อยู่ในเกม Car Parking เช่นเดิมเลยครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับโรซอยนะครับผม นี่ ก็เป็นโรซอยนั่นแหละ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยผมผมจะมาทำคอนเทนต์เอ่ออะไรนะ เออเออห้าสถานที่เนี่ยผมทุกคน <laughs> เอาไปเอาไป ห้าสถานที่เนี่ยผมที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่ามีในเกม Car Parking ด้วยนะครับผมซึ่งบางคนก็อาจจะรู้เลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมถ้าใครที่รู้นะ เอาจริงก็ เฮ้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวมันคือบริษัทอะไร G R E E N ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่ส่องไปอย่างนี้ก็ดูสวยเหมือนกันนะ เออช่างมาเถอะ ซึ่งบางคนเนี่ยแบบอาจจะรู้เลยนะผมเคยไปแต่แบบว่าเหมือนแบบไม่ค่อยได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับผม ซึ่งก็อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะโอเคนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลย โอเคนะผมที่แรกนั่นก็คือที่ตรงนี้นั่นเอง ชืบแป๊บนึงชืบ คือที่ซ่อมรถตรงนี้นั่นเองนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยผมมาตรงที่ซ่อมรถแล้วก็มาตรงนี้ เข้ามาปุ๊บ นี่ อันนี้ก็ไม่สามารถข้ามไปได้นี่หว่า เออนี่ได้นี่ได้อ้าวชนอีก นี่นะครับเอ้าเกียร์อาเฉย นี่นะครับผมเข้ามาได้แล้วนะ เออซึ่งอันจริง ตึกนี้ผมก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับผม ที่ซ่อนอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมผมเคยถ่ายไปตอนที่แบบ เอ่อนานมากเลยหลายเดือนแล้วนี่ผมน่าจะน่าจะเป็นคลิปเอ่ออะไรนะ เก็บกล่องนี้ผมเก็บกล่องเขียวใช่ใช่ในเมืองสองนะครับผม นี่มันจะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้เลยนะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเนี่ยเป็นตึกที่กำลังสร้างนะ ไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันอาจจะสร้างเสร็จก็ได้นะ นี่นะผมทุกคนกล่องเขียวมันก็อยู่ตรงเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เชือบ ตึกนี้คือตึกที่แบบสามารถขึ้นได้แค่ตึกเดียวตึกไม่สามารถขึ้นได้อุ้ยเดี๋ยว โอ้ย พุ่ง นี่เนี่ยผมกล่องเขียวมันจะอยู่ประมาณตรงกลางตรงนี้แหละเนี่ย ก็ แถวๆนี้แหละ ซึ่งใครเนี่ยผมที่แบบว่ายังไม่รู้นะว่ากล่องเขียวคืออะไรยังไงเนี่ยผมไอ้คนไปดูคลิปนี้ได้เลย ซึ่งคลิปนี้แบบนานมากเลยนะผมโอเคนะผมจุดแรกเอ้ยจุดลับที่แรกก็ผ่านไปแล้วเนี่ยผมไปดูจุดลับที่สองกันเลย โอเคนะผมจุดรับที่สองนะก็คือตรงนี้นั่นเองแถวแถวเอิมซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม เออเฮ้ยไม่นะเมื่อกี้เพิ่งซ่อมมา ช่างมัน ใกล้ๆซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับผมให้ทุกคนตรงมาอีก เห็นว่ามันจะเป็นที่แบบยังไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยที่เป็นแถวๆอย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยผมให้ดูเข้ามาแล้วก็มาตรงนี้นะ เฟือบ นี่ นี่นี่ครับผม นี่นะครับผม ซึ่งมันก็คล้ายๆที่กับเอ่อตรงไหนนะ ตรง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 ใกล้ๆที่แบบที่ซ่อมรถที่ผมเอ้ย <laughs> ที่รับที่แล้วเนี่ยครับผมนี่ตรงนี้มันก็คือเหมือนเป็น เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง โรงแรมหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผม มันคือเหมือนเป็นที่ขายของมาก่อนโรงแรม แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ นี่มันเหมือนเป็นที่อยู่บ้านคนด้วยนะครับผม ไม่รู้ใช่เปล่า อันนี้ไปไม่ได้ ซึ่งมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะในอีกฝั่งหนึ่งมันเล็กกว่ามั้ง น่าจะเล็กกว่าเดี๋ยวผมพาไปให้ดู นี่เนี่ยครับผมทุกคน อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นตรงนี้แหละ นี่มันเล็กกว่านะครับผม ซึ่งมันจะไปผ่านกับตรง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  เอ้า <laughs> ซึ่งมันจะไปเอ่มเชื่อมกับตรงไอ้นั่นนะครับผมที่ไปสนามบินอ่ะ นี่เป็นทางตรงไปสนามบินเลยไม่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  ชนอีก แล้วทำไมมันชนบ่อยจัง อ๋อทุกคนไม่ใช่อันนี้มันเชื่อมกับสถานีตำรวจนะครับผมจำผิดจำผิด นี่ เชื่อมกับสถานีตำรวจนะ โอเคนะผมไปดู ที่รับต่อไปกันเลยเออแป๊บนึง ไปไปไปแบบอ้าวภาพปรับเองเฉยเลย แล้วเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้แล้วผมลืมเก็บอันนี้ได้ไงเนี่ย ภูมิโอเคนะผมไปดูวิธีต่อไปกันเลยเอ้ยไม่ใช่วิธีจุดลับ เอ้ยไม่ใช่จุดลับอะไรอะจุดลับก็ได้ไม่รู้พูดอะไรดี โอเคนะผมที่ต่อมานั่นคือเอ่อสถานีดับเพลิงนั่นเองเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆทุกคนก็เคยเห็นแล้วแหละแต่บางคนก็อาจจะไม่เคยเข้าหรือไม่ก็เคยเอ้ยหรือไม่ก็ไม่เคยมาเลยนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยผม นี่ ภายในมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก รถอันนี้ก็ขับไม่ได้เนี่ยผม ถ้าแบบว่ามันทำเลยได้เงินนี่มันแบบสุดยอดมากเลยนะผมว่า เอาจริงผมคิดว่ามันน่าจะควรมีมากเลย ถ้ามันทำได้ผมคิดว่ามันแบบ อื้อหือ ตบมืออะ แปะแปะแปะ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันไปได้ไม่ใช่เหรอ เอา ผมเหมือนจำได้ว่าตรงข้างหลังมันไปได้แล้วก็เป็นแบบที่จอดรถอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเอา แป๊บนึงครับ โอ้โห หน้าโรลส์รอยเละหมดเลย เดี๋ยวลองเข้าไปตรงนี้ดู ผมจำได้ว่ามันเป็นที่จอดรถ นี่ไง นี่ ใช่ใช่ โอเคเนี่ยผมไปดูจุดลับที่ต่อไปกันเลย โอ้ พังเลย โอเคแล้วผมที่ต่อมานั่นก็อยู่ใกล้ๆเลย อ่ะ น้ำมันจะหมดอีก เออ ไม่เป็นไร <laughs> อยู่ใกล้ๆเอิมสถานีดับเพลิงเลยเนี่ยผมให้ทุกคนตรงไปอย่างนี้เลย แล้วทุกคนก็ต้องเกียมเบรกแล้วเกียมเลี้ยว เอ้ย เกียมเลี้ยวอะไร เกียมเลี้ยวนะครับผม ฟู่ไม่ได้ บุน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  เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ยผมเข้ามาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมันจะเป็นแบบบริษัทสำนักงานอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยครับผม ซึ่งตรงนี้ก็มีประโยชน์นะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมานะ อาจจะมาเก็บตรงเนี้ย ก็คือเก็บกล่องเขียวเนี่ยผม เชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบเคยมาครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ เนี่ยครับผม หรือบางคนก็อาจจะไม่เคยมาก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับผม นี่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่จอดเนี่ย เอาจริงๆผมคิดว่าสักประมาณเจ็ดสิบหรือถึงแปดสิบเนี่ยผมเคยมาตรงนี้นะ มาเอาแบบเก็บกล่องเขียวอะไรเงี้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ยผมมันจะเป็นสำนักงานแล้วก็ให้เป็นอย่างเงี้ย ที่จอดรถอะไรเต็มไปหมดเลย โอเคเนี่ยผมไปดูวิวจุดลับต่อไปกันเลย เนี่ยผมสถานที่เรามานั่นคือตรงนี้นั่นเอง ลงมาจากทางด่วนนะ เอาจริงมันก็เป็นทางขึ้นนะ นี่มันจะเป็นร้าน ร้าน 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 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มันไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรอก มันเป็นแบบเหมือนเซเว่นน่ะ เนี่ยผม เซเว่นตรงปั๊มน้ำมันเนี่ย นี่นะผมมันจะเป็นแก๊งฮาร์ลีย์นะ มาจอดตรงนี้ ซึ่งมันก็อยู่ตรงใกล้ๆทางลงเนี่ยผม มันเป็นทางขึ้น ใช่ใช่ มันมาจาก เอ่อ มาจากไฮเวย์เนี่ยผม map highway แล้วก็ขึ้นมาตรงเลี้ยว มาจาก map highway แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี่ผม แล้วก็อยู่ทางผ่านตรงนี้พอดีเลย นี่นะครับผม มันก็เป็นประมาณนี้นะ บางคนอาจจะแบบไม่เคยมาเลยนะ นี่เป็นพวกเครื่องอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็หวังไว้เล็กๆน้อยๆว่าในอนาคตเกมอาจจะเข้ามาเนี่ยผม พวกฮาร์เลย์มอไซค์อะไรเงี้ย ชุบชุบชุบ แล้วฝั่งนู้นก็เป็นที่ซ่อมรถเนี่ยผม ก็เป็นที่ซ่อนรถธรรมดาธรรมดาเลย นี่ เอาไปไม่ได้ ได้แล้ว นี่ โอเค หมดแล้วแหละ โอเคเนี่ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ในเพียงเท่านี้เนี่ยผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว มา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  See you.
Remember, will you remember me? Will you remember? Do you remember me? Will you remember?